ทองพูนเปลี่ยนเป้าแล้วเว้ยทองพูนสู้สู้ทองพูน พญาหัวโล้นพญาหัวโล้นหายแล้ววันนี้ เป้ากับพี่หวังแล้วครับผมดีใจมากเลย เพราะว่าเตะเป้าว่าเตะเป้ากับเพื่อนดีครับ สะใจดี ทองพูนเตะเป้ากับพี่หวังแล้วครับผมดีใจมากเลย เพราะว่าเตะเป้ากับพี่หวังนะครับเพราะว่าทองพูนเป็นคนบอกว่าเตะเป้ากับพ่อใหญ่หัวโล้น ไม่ได้อะไรนะครับ เห็นป่ะ เตะเป้ากับพ่อใหญ่หัวโล้นไม่ได้หยังทองพูนว่า อ่าเอ้ยไม่ล้มด้วยเห็นไหมครับทองพูนเร็วมากครับ อ่า ไฟนี้ชนะโบนัสแตกแน่นอน ไปยังหัวโล้นเจ้า ดีใจครับดีใจ ทองพูนเปลี่ยนเป้าแล้วเว้ยทองพูนสู้สู้ทองพูน เปลี่ยนมือเป้าใหม่แล้ว ทองพูน ทองพูนเปลี่ยนมือเป้าใหม่แล้วเออให้แล้วพ่อใหญ่หัวโล้น เออ ทองพูนเปลี่ยนเป้าใหม่แล้วเว้ยโบนัสแตกแน่นอน พ่อใหญ่หัวโล้นพ่อใหญ่หัวโล้นให้แล้ววันนี้ ให้แล้วพ่อใหญ่เด็ดดวง คือว่าพ่อเด็ดดวงให้ช่วยนะครับเพราะว่าวัชรพลก็มีรายการพร้อมกัน แล้วก็เสริมความแข็งแกร่งอีกหน่อยกับเรี่ยวแรงหลายๆอย่างหน่อยครับทองพูน ฝากเชียร์ด้วยนะครับเนี่ย เห็นว่าเดือนหน้านะครับ วันแชมเปี้ยนชิพใหญ่มาแล้วทองพูนเกิดแน่นอนครับ โบนัสแตกแน่นอน พ่อพ่ออยากเออเปลี่ยนเทรนเนอร์ใหม่แล้วตาหวานแล้ว เบ้ยตาหวานเจ้าตาหวานนี่เจ้าเสียหายนังแล้วเจ้าเสียหายนังบ่เนี่ยแต่เจ้าเขาบ่ให้โบนัสเจ้าดอกพุ่น เตะเป้าอันกับผู้ไม่ล่ะรู้สึกดีวะเออกับพี่หวังเนาะเออเป็นไหนพญาเทศดวงอ่าเป็นไหน มันไม่อยากเตะเจ้าเลยพญาเทศดวง แม่นแล้วถึงแล้วไอ้เป้าถือขึ้นมา โตต้องเตะกับผู้ไม่เออแมนแมนแมนมันบอกแล้ว ทองพูนบอกแล้วว่าเตะกับผู้อื่นนี่ไม่ได้เตะเจ้า ได้โบนัสแน่นอนครับอ่าโตได้โตบ่เตะโตได้โบนัสแน่นอนเออแม่นแล้วน้องแม่นแล้วอ่า ไอ้รู้ว่าโตดีใจเออ เดี๋ยว บอกว่าเตะเป้ากับเพื่อนดีครับ สะใจดี ได้โบนัสจะมาตาหวานเจ้า ตาหวานตัวทองพูนเตะพวกกระซ่างแล้วเตะกับเขาไม่ได้เตะเจ้าเขาสิได้โบนัสพอรู้มันเขาไม่ได้เตะเจ้าแม่เขาเตะผู้อื่นเขาไม่ได้ว่าหัวจ้าว่าเจ้าสิเตะเจ้า กระซ่างเจ้าแล้วเจ้าตาหวานเจ้าให้เขาได้เงินล้านเจ็ดเขาก็บ่ได้แบ่งเจ้าพ่อบาทเขาก็แบ่งพี่หวังหมดแล้วก็แล้วแต่เจ้าแล้วใจจะมาให้เจ้าเทียงไข่เทียงเจ้าเอื้อนแล้ว เจ้าเอื้อนตาหวานแล้วท่านพุ่น ตาหวานแล้วตาหวานแล้วเออแล้วให้สร้างเจ้าแล้ว เขาได้เงินเขาไปแบ่งกันเบิด สร้างเจ้าแล้วใจมาตาหวานแล้วแต่เจ้า เจ้ามาตาหวานใครก็สร้างเจ้าเจ้าให้นั่งแล้วแต่เจ้า ตาหวานคือสิให้ละวัน